ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
พบกันเช่นเคยค่ะในรายการหัวใจใกล้กันนะคะเพื่อช่วยลดช่องว่างของคนในครอบครัวและกระชับหัวใจให้ใกล้กันยิ่งขึ้น วันว่างของแต่ละครอบครัวก็คงจะแตกต่างกันออกไปนะคะบางครอบครัวนะคะเขาก็ทำกิจกรรมด้วยการพาครอบครัวออกไปทานข้าวในวันสุดสัปดาห์หรืออาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแต่เชื่อไหมคะว่ากิจกรรมที่ช่วยสานสัมพันธ์ของคนในครอบครัวอาจหมายถึงการแบ่งปันความรักให้กับผู้อื่นค่ะ
ความมหัศจรรย์จากความรักความเข้าใจ เปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็น พื้นที่สร้างสรรค์
ก็เริ่มต้นจากคุณแม่ คุณแม่เขามาเป็นอาสาอุ้มเด็กนะฮะ แล้วผมก็พาเขามาส่ง เขาทำอยู่สักพักหนึ่ง เขาก็เลยมีความคิดว่าเขาจะชวนลูกสาวคนโตมา
เช้าวันอาทิตย์อะค่ะตื่นมาเขาก็บอกว่าเนี่ยวันนี้แม่ชวนไปเลี้ยงน้องหนูก็ ไปเลี้ยงน้องไปเลี้ยงน้องอะไรอะ
น้องรักกันเนาะ
แต่ปรากฏว่าแม่เขาพามาที่สถานเลี้ยงเด็กอ่อนปากเกร็ดเนี่ยค่ะพามาเลี้ยงน้อง
แล้วคุณแม่บอกปะคะว่าเด็กอ่อนปากเกร็ดเนี่ยเขามาจากไหน
แม่ไม่ได้บอกค่ะแม่ต้องการให้คิดเองอะค่ะ
อ่ะแล้วหนูรู้ได้ยังไงสุ
เด็กมันเยอะอะค่ะแล้วข่าวตามหนังสือพิมพ์มันก็เยอะด้วยที่แบบว่าวัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็เอาเด็กเล็กๆอะค่ะมาทิ้งไว้ที่เนี่ยอะค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเด็กๆที่นี่มี300คนนะคะแต่ละตึกที่อยู่นะ7ตึกเนี่ยก็ตึกหนึ่งประมาณ35คนในบ้านเนี่ยก็จะมีพี่เลี้ยงเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยอาจจะ4คนนะคะตอนกลางคืนอาจจะ2หรือ3แล้วแต่ละตึกอะค่ะโดยบรรยากาศแล้วคือพี่เลี้ยงคนหนึ่งดูแลเด็ก10คน ค่ะซึ่งก็เยอะอะเนาะ เราก็รู้สึกดีๆนะคะที่มีพื้นที่ตรงนี้แล้วมีอาสาสมัครมาช่วยน้องๆคือภาพรวมของเด็กๆที่นี่ที่เคยบอกไว้ว่าเด็กๆเขาจะมีภาวะขาดรักถึงจะมีเงินทองก็ไม่สามารถจะซื้อได้เพราะฉะนั้นเราต้องการอาสาสมัครแต่ละคนนะคะมาช่วยเสริมตรงภาวะขาดรักเนี่ยมันเสริมด้วยจิตใจของคนคนหนึ่งเพื่ออีกคนคนหนึ่งเท่านั้นเองอะค่ะ
ภาวะขาดรักนี่มันเป็นยังไงคะ
ก็ซึมเศร้ามาใหม่ๆบางคนก็อาจจะดูดนิ้วโยกตัวกล่อมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็มองแต่เพดานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรักนี่มันจำเป็นกับ
จำเป็นมากสำหรับมนุษย์บางคนยอมตาย <laughs> ถ้าไม่ได้นะแต่ว่าเด็กๆที่นี่ก็คือแม้แต่คนดูแลเอาใจใส่เนี่ยมันก็ยากอะที่บอกว่า1 ต่อ 10เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าไม่มีใครเป็นของเขาคนเดียวตรงนี้มันสำคัญเนาะ
เด็กๆที่นี่เขาตีความความรักนี่แบบไหนคะ
คือถ้าเด็กเล็กเนี่ยเขาก็เหมือนกับ รู้ว่าคนนี้เป็นคนพิเศษของเขาเขาอาจจะ ระบายอารมณ์ได้กับคนนี้ก็หนูร้องไปไม่เป็นไรหรอกพี่อยู่ใกล้ๆหนูเนี่ยความรักก็มันคือเป็นความที่พี่ใครสักคนหนึ่งที่อดทนดูแลเราได้โดยไม่มีเงื่อนไขว่าเราต้องเป็นเด็กดีนะทุกคนรู้ว่าเป็นเด็กดีถึงจะมีคนรักแต่มันไม่ใช่เสมอไปแต่มันมีอะไรที่เขาจะต้องระบายออกเหมือนกันแต่ว่าคนคนนั้นทนเขาได้อะค่ะ
ก็สงสัยอะค่ะแบบว่าเฮ้ยเรามีแม่เรามีอะไรเราก็คุยกับแม่คุยกับพ่อได้แต่เด็กที่เนี่ยเขาจะแบบเดี๋ยวเขาก็งอแงเขาร้องเขาจะเอาอะไร แล้วเขาก็เหมือนแสดงออกมาว่าเขาอะแบบต้องการใครสักคนอะที่แบบว่า มาแบบมาอุ้มหน่อยมาดูมาเลี้ยงหน่อยมาเล่นด้วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมการทำเพื่อผู้อื่นถึงทำให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแนบแน่นยิ่งขึ้น ทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงตัดสินใจชวนลูกๆมาที่นี่ แล้วทำไมเด็กๆเขาถึงยอมเสียสละเวลาเที่ยวเล่นของพวกเขาเพื่อมาเลี้ยงน้องที่บ้านเด็กอ่อนปากเกร็ด ทำไมคะ
สนุกครับ อยู่กับน้องเล่นกับน้อง บางทีน้องเขาก็เล่นมั่ง บางทีก็ไม่เล่นด้วยฮะ บางทีเล่นน้องเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ก็งอแงฮะ
ร้อน โอ้ อ๋อกลัว ตัวร้อนอ่ะ โอ้
เอากางเกงตัวนั้นให้แม่ มันเป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้ทั้งครอบครัวอย่างสมมุติว่าเถอะว่ามันไม่ได้ไปเบียดบังเวลาของการเดินห้างของการเล่นเกมของการทำอะไรอย่างอื่นเลยเพราะว่า เราใช้เวลาแค่ช่วงเช้าต่อสัปดาห์เนี่ย3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมีค่ามากกว่าการที่จะไปนอนอยู่เฉยๆทั้งวันเอาขอแค่3 ชั่วโมงครึ่งวันเนี่ย เอามาทำประโยชน์ดีกว่าแล้วมันจะได้มากกว่าที่คุณคิดค่ะ ช่วยกันถูหน่อยช่วยสระผมหน่อย ช่วยสระผมหน่อยเนี่ยแล้วอุ้ยเปียก เปียกเหรอ อันนี้อึอย่างยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆ ดูพุงดิทำไมพุงใหญ่อย่างนี้ลูก เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะ นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวเดินได้แล้วพาไปเที่ยวไงเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเขาไม่ใช่ตุ๊กตาที่จะไปทิ้งขว้างไว้ตรงนั้นตรงนี้พอเขาโตมาแล้วเนี่ยเขาจะมีความคิดความรู้สึกและมีการกระทำถ้าเขาโตมาแล้วแบบบุบบุบบี้บี้อย่างเงี้ย สักวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมาทำร้ายเราก็ได้เพราะว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องดีกับสังคมเพราะสังคมไม่เคยให้อะไรกับเขา อะไรบอกน้องยืนไวๆนะ พาน้องไปเที่ยว เท้าวางเท้าวาง เท้าวางลูกเท้าวาง
ผมคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของเราทุกคน เราควรทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง อย่าไปบอกให้สังคมทำอะไรเพื่อเราอย่างเดียวเพราะว่าประเทศชาติจะอยู่ได้เนี่ยมันต้องมีสังคมที่เข้มแข็งและสังคมที่เข้มแข็งเนี่ยมันต้องมีความเอื้อเฟื้อถึงกันและกันมันต้องมีความรักมีความเมตตามีความอบอ้อมอารีผมเชื่อว่าคนที่ลงมาทำเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่เขาเสียนะฮะแต่เขาได้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนชัยครับ
จันทชัยอายุเท่าไหร่
อายุ5 ขวบครับ
เหรอจันทชัยมีพี่อาสาไหม ชื่อพี่อะไร
ชื่อพี่เป็ดครับ
แล้วเวลาพี่เป็ดมาพี่เป็ดเล่นอะไรกับจันทชัย
พี่เป็ดเล่นจักรยานแล้วก็เรียนหนังสือระบายสีรูปภาพ แล้วก็ ขี่จักรยานไปรอบแล้วก็ไปเล่นสนาม แล้วก็มาเล่นต่อสู้กับเพื่อนๆ
โอ้ยพี่เป็ดเล่นเยอะจังเลยเนาะชื่ออะไรคะ
ชื่อศรีละวันอายุ6 ปี มีพี่ขนมเทียนด้วย
เหรอคะพี่ขนมเทียนมาบ่อยไหม
มาบ่อยแล้วก็มาช้าด้วย
<laughs>
คิดถึง
คิดถึงเหรอ
อยากจะให้รู้สึกว่าความรักเนี่ยมันแบ่งกันได้ ไม่จำเป็นต้อง รักแต่ของฉันลูกฉันหลานฉันลูกเพื่อนฉัน ลูกใครก็รักได้เพราะถ้ารักได้อย่างนี้เนี่ย รับรองว่า คนเราจะไม่ทะเลาะกัน จะไม่ทำอะไรกันง่ายๆอะค่ะ
ยิ่งเราแบ่งปันความรักให้กับผู้อื่น ความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวของเรายิ่งแนบแน่นยิ่งขึ้นค่ะ ต้องขอขอบคุณอาสาสมัครเจ้าหน้าที่และก็เด็กๆนะคะ จากบ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดทุกคนที่มาแบ่งปันเรื่องราวความเอื้ออาทรต่อกันค่ะ สำหรับครอบครัวไหนที่มีข้อมูลหรือว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ดีๆของโครงการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานชุมชนโรงเรียนนะคะ ก็สามารถแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กันและกันได้ ที่รายการหัวใจใกล้กัน
ทางอีเมล address heart@thaipbs.or.th หรือโทร 027911113
เราอยากมีชุมชนสร้างสรรค์ เราอยากเห็นทุกๆครอบครัวมีอนาคตสดใส เริ่มต้นกันที่หัวใจใกล้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน